สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ อำเภอเกาะช้างร่วมกับทหารและตำรวจ ทวงคืนพื้นที่สาธารณะ ย่านแหล่งท่องเที่ยวบ้านชัยเชษฐ์ นายพีระเอี่ยมสุนทร นายอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ร่วมกับเรือเอกมาโนชบุญตูบ หัวหน้าชุดเฝ้าตรวจเกาะช้าง หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เทศบาลตำบลเกาะช้าง และตำรวจ เข้าตรวจสอบร้านค้าในเขตถนนย่านบ้านชัยเชษฐ์ หมู่สี่ ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง พบว่ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเป็นลักษณะเพิงพัก รุกล้ำเข้าไปในแนวถนน เพื่อจำหน่ายสินค้าและอาหารให้นักท่องเที่ยว รวม แปด หลัง นายอำเภอเกาะช้างกล่าวว่า การตรวจสอบในครั้งนี้ เนื่องจากมีการร้องเรียนเข้ามาผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด ประกอบกับมีข้อมูลว่ามีกลุ่มคนแสวงหาผลประโยชน์ ด้วยการนำเอาพื้นที่สาธารณะ ปลูกสร้างเป็นร้านค้าแล้วมาปล่อยให้เช่า เบื้องต้นได้แจ้งให้ผู้ที่ขายของทุกร้านทราบแล้ว โดยให้เวลา สิบ วันเพื่อขนย้ายสิ่งของ และทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ บุตรชายอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกลอบสังหารของปากีสถาน ชุมนุมปราศัยทางการเมืองครั้งใหญ่ ชาวปากีสถานหลายหมื่นคนมาชุมนุมกันในเมืองกาลาจีเมื่อวานนี้ เพื่อฟังคำปราศัยของนายบิลวันบุตโต บุตรชายคนเดียวของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงเบนาซีบุตโต ซึ่งถูกลอบสังหารเมื่อเจ็ดปีก่อน นับเป็นการชุมนุมทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในเมืองทางภาคใต้แห่งนี้ เท่าที่เคยมีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยคาดกันว่านายบิลวัน ซึ่งเป็นประธานพรรคประชาชนปากีสถาน หรือ พี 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 จะได้เป็นผู้นำพรรคสืบต่อจากอดีตประธานาธิบดี อาซิฟ ซาดารี ผู้เป็นบิดาอย่างแน่นอน ทั้งนี้พรรค พี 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 พ่ายแพ้ย่อยยับในจังหวัดปัญจาบ ซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ที่สุดของประเทศในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปีที่แล้ว และกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านโดยสูญเสียคะแนนส่วนใหญ่ให้กับพรรคของนายอิมรานข่าน อดีตนักกีฬาคริกเก็ตทีมชาติ ซึ่งกลายเป็นนักการเมืองที่มีบทบาทสำคัญในปากีสถานขณะนี้ และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีค่ะ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ศีลก็เหมือนอย่างราก สมาธิก็เหมือนอย่างต้น ปัญญาก็เหมือนอย่างยอด เมื่อเทียบกับต้นไม้ ฉะนั้นแม้จะยกยอดขึ้นมาแสดง ก็ต้องหมายความว่าต้องมีลำต้นต้องมีราก อยู่ด้วยกัน